คืนกระซิบ อี พี แรกขอหยิบยกเรื่องเล่าตำนานที่มีมาอย่างยาวนาน และใครหลายคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี
แสงไฟในคืนเดือนมืด ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาเงียบสงัดของภาคกลาง ที่นี่ไม่มีแสงจากเสาไฟฟ้าส่องมาถึง ทุกคืนจึงมืดมิดราวกับโลกได้ดับลง และเมื่อถึงคืนเดือนมืด ผู้เฒ่าผู้แก่จะเตือนลูกหลานอยู่เสมอว่า อย่าออกจากบ้าน เพราะมันอาจมา
มันที่ว่าก็คือ กระสือ ผีผู้หญิงที่เหลือเพียงหัวกับอวัยวะภายใน ลอยไปหาของคาวกิน เลือด สัตว์เล็ก หรือแม้แต่ทารกในครรภ์ตำนานนี้หลายคนว่าเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่สำหรับคนในหมู่บ้าน พวกเขาเชื่อว่ามันมีจริง
ในหมู่บ้านนี้มีหญิงชรา นามว่าป้าสมพร แกอายุเกินเจ็ดสิบ อาศัยอยู่บ้านไม้เก่าๆ ริมทุ่งเพียงลำพัง ชาวบ้านพูดกันว่า ป้าไม่ชอบสุงสิงกับใคร กลางวันจะปิดบ้านเงียบ กลางคืนบางทีก็เหมือนมีเสียงฝีเท้าเดินรอบบ้าน ไม่นานมานี้ ไก่ในเล้าของชาวบ้านเริ่มหายไปทีละตัวสองตัว บัวควายก็ล้มป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้ และที่น่าขนลุกที่สุด เด็กชายคนหนึ่ง บอกว่าเห็นแสงไฟสีแดงลอยเหนือทุ่งนา เหมือนลูกไฟ แต่มีอะไรย้อยลงมา ผม คนเล่าเรื่องนี้เกิดและโตที่หมู่บ้านนี้ คืนหนึ่ง หลังกลับจากช่วยงานบ้านเพื่อน ผมเห็นเงาร่างของป้าสมพร เดินออกจากบ้านในความมืด แต่ร่างนั้นเดินแปลกๆ ก้มหน้า ไหล่ห่อ มือห้อยยาว ราวกับหมดแรง วันถัดมา ผมไปคุยกับตะเหลา คนแก่ที่รู้เรื่องตำนาน ตะเหลาเล่าเสียงจริงจังว่า กระสือมันสืบทอดกันได้ ถ้ารับดวงไฟจากกระสือรุ่นเก่า หรือกินน้ำล้างหน้าศพที่มีวิชา และมันจะออกหากินในคืนเดือนมืด เวลาทุกคนหลับสนิท
ตาเหลามองไปทางทุ่งนากว้าง ก่อนเล่าเรื่องเมื่อสามสิบปีก่อน สมัยนั้น หมู่บ้านนี้มีหญิงสาวชื่อแม่คำปัน นางสวยใจดี ใครๆก็รัก แต่คืนหนึ่งลูกของนางเพิ่งคลอดได้ไม่ถึงสัปดาห์ ก็เสียชีวิตอย่างลึกลับ ชาวบ้านบางคนเห็นแสงไฟสีแดงลอยวนรอบบ้านแม่คำปัน ในคืนก่อนเด็กตาย และหลังจากนั้นไม่กี่วัน แม่คำปันก็หายตัวไป มีเพียงรอยเลือดจางๆลากยาวจากประตูบ้านสู่ทุ่งนา ตั้งแต่นั้น ทุกคืนเดือนมืด หมู่บ้านเราก็จะเสียสัตว์เลี้ยง หรือเด็กทารกไปเสมอ ตาเหลาว่าพร้อมถอนหายใจยาว เฮ้อ ถ้าคืนนี้เอ็งจะออกไป ก็ระวังให้ดีเถิด คืนนั้น ผมตัดสินใจเฝ้าดูจากในบ้าน จนกระทั่งใกล้เที่ยงคืน แสงสีแดงก็ปรากฏขึ้นไกลๆเหนือทุ่งนา ผมแอบเดินตามไป เสียงหัวใจเต้นแรงในความมืด เสียงหญ้าถูกเหยียบดังแผ่วๆ ลมพัดเย็นจนขนลุก แสงสีแดงค่อยๆชัดขึ้น และนั่นเอง ผมก็เห็นมัน หัวผู้หญิง ผมยาวกระเซิง ใบหน้าซีดเผือด เบ้าตาลึกและมีแววหิวกระหาย อวัยวะภายในย้อยยาว หยดเลือดไหลลงพื้นเป็นทาง มันกำลังดูดกินเลือดจากซากไก่ที่นอนแน่นิ่ง เสียงดูดเกลือนดังแผ่วแต่ชัดเจน ผมแทบหยุดหายใจ แต่เหมือนมันรู้ว่ามีคนอยู่ใกล้ หัวนั้นหยุดเคลื่อนไหว แล้วหันหน้ามาทางผมช้าๆ ดวงตาสีแดงเพลิง สบกับตาผมเพียงเสี้ยววินาที ผมรีบหมอบลงกับพื้น หลบหลังกอหญ้า เงียบงันอยู่หลายวินาที ก่อนที่แสงนั้นจะค่อยๆลอยห่างออกไป
รุ่งเช้า ข่าวลือกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ว่าป้าสมพรป่วยหนัก ชาวบ้านรวมตัวกันทำพิธีขับไล่แบบโบราณ เอาหนามจากต้นลำพูปักรอบบ้าน จุดไฟด้วยน้ำมันตะไคร้หอมเผาจนกลิ่นฉุนคลุ้ง คืนนั้น ป้าสมพรหายตัวไป ไม่มีใครเห็นอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพากันเข้าไปในบ้านของแก ภายในเงียบสงัด ฝุ่นจับหนา บนพื้นมีคราบน้ำสีแดงคล้ำไหลเป็นทางเล็กๆไปทางหลังบ้าน กลิ่นคาวจางๆ ลอยอบอวนอยู่ในอากาศ
ตาเหลาที่เคยเล่าเรื่องกระสือให้ผมฟัง เดินเข้าไปช้าๆ เขาหยุดตรงหน้าตู้เก่า ก่อนชี้ไปที่กล่องไม้ใบหนึ่ง กล่องนั้นมีรอยไหม้ที่ขอบ และมีเส้นผมยาวดำขอดติดอยู่ เมื่อตาเหลาเปิดออก ข้างในว่างเปล่า แต่กลับมีความเย็นเยียบแผ่ซ่านออกมาเหมือนลมพัดจากหลุมลึก
คืนนั้นทั้งหมู่บ้านต่างหวาดระแวง ไม่มีใครกล้านอนหลับสนิท แต่แล้วก่อนฟ้าสาง มีคนได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาอยู่รอบบ้าน เสียงนั้นไม่เหมือนคนเดิน มันเหมือนของเหลวกระทบพื้นทีละหยด ช้าแต่หนัก เสียงดังแหม่แหม่แหม่ตามด้วยกลิ่นคาวรุนแรงที่ลอยมาตามลม ผมพยายามมองออกไปทางหน้าต่าง แต่ในความมืดมีเพียงแสงไฟสีแดง ลอยวูบไหว มันวนรอบหมู่บ้านช้าๆ เหมือนกำลังเลือกเหยื่อ
เช้าวันถัดมา มีไก่ตายอีกสองตัว ทั้งที่บ้านเหล่านั้นปักหนามลำพูไว้รอบแล้ว บางคนเริ่มพูดกันเบาๆว่า หรือว่า ป้าสมพรไม่ได้ตาย แต่ออกไปหากินที่หมู่บ้านอื่น และจะกลับมาเมื่อเราเผลอ และผมไม่เคยลืมภาพในคืนนั้นเลย เพราะตอนที่แสงไฟสีแดงเคลื่อนผ่านหน้าบ้านผม ผมเห็นชัดว่ามันมีดวงตาสีแดงสองดวงกำลังมองเข้ามา
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนแรกเป็นเรื่องเล่าที่คุณผู้ฟังหลายคนคงคุ้นเคยกันดี มีเรื่องเล่ามากมายของตำนานกระสือ หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ